สวัสดีครับเพื่อนๆชาวแฮมสยาม ดอท คอม ทุกท่านนะครับ วันนี้โคตูซิโร่ เอ็ก เค เอ็ม เอามะพร้าวห้าวมาขายสวนนะครับ สำหรับเพื่อนสมาชิกที่ยังไม่รู้วิธีที่จะตั้ง step ช่องความถี่นะครับ ของ ICOM สอง จี ก็จะมีสอง สองรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งก็ step ยี่สิบห้า กับ สิบสองจุดห้า คู่กันกับอีก step หนึ่งอีกเวอร์ชันหนึ่งก็จะเป็น step ห้า step สิบ สิบห้า ยี่สิบห้า อะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาเช็คกันว่า step ในเครื่องเราเนี่ยเวอร์ชันใดนะครับ วิธีเช็คก็ง่ายนิดเดียวครับ กดปุ่มฟังก์ชันค้างไว้แล้วก็กดปุ่ม V slash M กดหนึ่งที ก็จะมีตัวอักษรกระพริบ ตัว Tango Sierra กระพริบ อ่า ตอนนี้เครื่องนี้เป็นเวอร์ชัน สิบสองจุดห้า กับ ยี่สิบห้า นะครับ step มีสองเวอร์ชัน อ่า ทีนี้เราจะไป จะไปช่องกู้ภัยยังไงล่ะ ถ้าไม่ ถ้าไม่ลงท้ายด้วย ห้า กับ ศูนย์ ก็มีวิธีการนะครับ ดังนี้นะครับ ปิดเครื่อง กดปุ่มฟังก์ชัน ปุ่ม lamp นะฮะ ปุ่ม lamp ปุ่มฟังก์ชัน แล้วก็ V slash M กดค้างไว้นะฮะ สามปุ่ม เกร็งเกร็งนิ้ว เปิด power ปุ๊บ ปิด เปิด power อีกทีนึง จะขึ้นเมนูเต็มเลยนะครับ กดค้างไว้แล้วก็ปล่อยมือนะครับ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งปล่อยก่อนนะ ปล่อยก่อนขั้นตอนยังไม่ครบนะครับ ดูซิว่าในเครื่อง step เปลี่ยนไปหรือยัง อ่ะ เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ครับ เปลี่ยนไปแล้ว step ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า นะครับ เยอะแยะเลย ก็เข้าสู่เมนูการใช้งานปกติในเครื่องตั้งไว้ step สิบห้า อ่า มาเป็น step ห้า นะครับ ก็เลือกได้ดังใจนะครับ ทีนี้จะกลับเป็น step สิบสองจุดห้า อย่างไร จะไปใช้ในกิจการวิทยุสมัครเล่น ชั่วครั้งชั่วคราวได้อย่างไรสำหรับเครื่องเปิด band ตัวนี้นะครับ ก็วิธีการเดิมฮะ เพียงแต่ว่าย้ายปุ่มในการกดนะครับ กดปุ่ม ramp ปุ่มฟังก์ชัน แล้วก็มาปุ่มเนี่ยฮะ Whiskey Romeo ปุ่มบน W W R นะครับ W R ปุ่มบนนะครับ กดสามปุ่มพร้อมกันค้างไว้แล้วเปิดเครื่อง ปิดอีกทีแล้วค้างไว้แล้วก็เปิด ค้างไว้ก่อนนะครับ ค้างไว้ก่อน ค้างไว้ก่อน อ่า มาแล้วครับ มาดู step ในเครื่อง สอง จี ตัวนี้ กดปุ่มฟังก์ชันค้างไว้ กดปุ่ม V slash M นะครับ พอกดแล้วปล่อยมือนี่ปล่อยนิ้วแล้วกดปุ่ม V slash M ไปเรื่อยๆ มาแล้วครับ กลับมาสู่กิจการวิสมัครเล่นอีกครั้งหนึ่งสำหรับเครื่องเปิดแบนด์ตัวนี้นะครับ step ยี่สิบห้าครับ สิบสองจุดห้า ปึ๊บ ก็ลงได้ทันที เราจะกลับไปใหม่ก็กดเหมือนเดิมครับ เพียงแต่ว่าเราย้ายปุ่มในการกดสามปุ่ม ปุ่มนี้ ถ้ากดถ้าใช้ปุ่มนี้ก็จะเป็น band step ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า นะครับ แต่ถ้าเราใช้สามปุ่มในการเปิดเครื่องตรงนี้ ก็จะเป็น step สิบ สองจุดห้า กับ ยี่สิบห้า ครับ ง่ายๆแค่นี้ครับ จบการนำเสนอ ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ